ความจริงอ่ะเนี่ย combo ปืน เนี่ยแล้วก็มาคู่ปืนนี้ต่อ เห็นปะเห็นปะ
ไอ้ชิบหายแล้ววิโอล่า
สวย สวยสเก็ตค่ะ
ไปแล้วไปแล้วยาว
อุ้ย
เอ้ย เออชัดดาว
นี่ไง สวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะมาแชร์วิธีการเล่น Aphelios เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะหัดเล่นหรือว่า อยากจะลองเล่นตัว Aphelios ดูแต่เล่นแล้วมันงง แล้วก็อัพ skill ไม่ถูก เล่นแล้วไม่โหดสักทีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะ แชร์เขาเรียกว่าเป็น trick ง่ายๆในการเล่นเพื่อที่จะเอาไปเล่นกันได้ แบบง่ายๆแล้วไม่ต้องใช้ตรรกะในการคิดเยอะนะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำปืน หลักทั้ง5ปืนของ อาเฟก่อนโดยเริ่มจากปืนสีเขียวก่อน ปืนสีเขียวหรือปืนสไนลักษณะพิเศษของปืนสีเขียวก็คือระยะการยิงที่ไกลขึ้นโดยปกติเราจะยิง ระยะอยู่เท่านี้ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นปืนเขียวระยะเราจะได้ไกลขึ้นมา ส่วนใหญ่ปืนเขียวเราก็จะใช้ต่อในเลนหรือใช้เก็บระยะไกลโดย skill ของปืนเขียวเป็นการยิง Q แปะ mark เนี่ยสมมติเราเล็งตัวนี้ เห็นว่าเราจะจ่าย10กระสุนเราจะแปะ mark ไว้แล้วจะสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยิงซ้ำได้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีว่าสมมุติว่าไอ้ตัวนี้เลือด low เราก็จะหามุมเล็งแล้วเราก็จะยิงแปะปึ๊กเห็นปะ เราก็เก็บ ปืนนี้จริงๆถ้าเกิดใช้คล่องๆอ่ะ จะรักเลย โดยปืนที่2จะเป็นปืนแดงหรือปืนดูดเลือดถ้าเกิดตีเราก็จะตีดูดเลือด เหมือนลักษณะเหมือน Bloodthirst หรือว่า Shieldbow ดูดเลือดทั่วไปเลยคือถ้าเกิดกรณีเลือดเต็ม มันก็จะเกินมาเป็นเกราะให้เรา skill Q ของปืนแดงก็คือจะเป็นการ ตีรัว ตีรัวบวกเพิ่ม move speed ให้เรา ปกติเราจะใช้ในการไค เข้าหรือออก เนี่ยเราก็จะใช้เข้าหรือออก เนี่ย ปืนต่อไปก็เป็นปืนฟ้าหรือปืนกระจายนะครับลักษณะของมันก็คือจะเป็นปืนตีแล้วก็กระจายไปข้างหลัง จะทำ damage เพิ่มเติมให้กับ ศัตรูที่อยู่ด้านหลังหรือ minion ที่อยู่ด้านหลัง ที่ตัวถ้าเรายิงสมมติเรายิงเนี่ยปะเราจะกระจาย ส่วนใหญ่ปืนนี้ ผมก็จะชอบใช้ในกรณีที่ฟาร์ม ก็จะใช้เคลียร์ creep ได้ไว มันทำให้ Aphelios เวลาสมมติถ้าเกิดเราเจอกดจริงๆอ่ะ หรือว่าเราโดนดัน creep มาหน้าป้อมมากๆ มันเคลียร์ creep ได้ค่อนข้างไว แล้วมันฟาร์มง่าย skill ของ skill ฟ้าคือมันจะเป็นการสาด skill เป็นลักษณะคล้ายๆกลวย ไปข้างหน้า มันจะเป็นการสาดปืนลองใส่ ในกรณีที่เราถือปืนม่วงใช่ไหม สมมติเราสาดปึ๊ด มันก็จะปึบติดปืนม่วงให้เรา เนี่ย ในกรณีอย่างเนี้ยเราสาดหมู่ใช่ไหม ปืด มันก็จะติดปืนม่วงหมดเลย ทีนี้เราก็จะใช้ option ของปืนนั้นๆต่อมาได้ ปืนม่วงก็คือจะเป็นปืน slow ยิงหนึ่งครั้งมันจะ slow 30% แต่โดยทั่วไปแล้วว่าผลของ slow ของปืนเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้มีโอกาส เขาเรียกว่า มันไม่ได้ใช้ดีขนาดนั้น เนื่องจากว่าตัวแอนิเมชันในการยิงอ่ะมันช้าเห็นปะกว่าลูกกระสุนมันจะไปถึงตัวมันค่อนข้างช้า เพราะนั้นเวลาเรายิงไล่ยิงอ่ะมันพอได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เห็นผลขนาดแบบ หวังผลได้ขนาดเหมือนแอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันยิงไคตอดไปเรื่อยๆ หลักๆแล้วปืนนี้ที่เราใช้ประโยชน์กันจริงๆจะเป็น skill Q มันมากกว่า หรือว่าเป็น skill ตึงขาไว้ มันจะตึงขาได้1วิ ก็คือสามารถตึงกี่ตัวก็ได้ที่ติดลักษณะ ติด mark ของ skill นี้ไว้ เนี่ย โดย mark หนึ่งมันจะอยู่กี่วิวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยนับ เนี่ย มันก็จะมี mark อย่างนี้ติด ในกรณีสมมุติเรา mark 2ตัวเนี้ย แล้วเรากด Q มันก็จะตึงไว้ ปืนนี้จะเล่นกับ teamfight เพื่อนได้ค่อนข้างดี กรณีที่แบบ เอ้ย เพื่อนต้องการให้เราเปิดหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะใช้ยิงปุ๊บ mark ไว้แล้ว หรือว่าเราใช้ combo หน้าป้อมก็ได้ ผมใช้บ่อยในกรณีที่ ถ้าฝั่งนู้นมันแบบจะมาเก็บเพจหน้าป้อมใช่ไหมเหลือ creep ประมาณ 2-3 ตัวแล้ว เรามั่นใจว่า เราเคลียร์ creep ได้อะผมก็จะใช้ปืนน้ำเงินเนี่ย สาดบืดแล้วก็ตึงไว้หน้าป้อม ทีเนี้ยพอ creep หมดถอยไม่ได้ เราก็จะได้ damage จากป้อมช่วย แล้วก็จะสามารถเก็บค่าได้ ปืนสุดท้ายเป็นปืน Chakram หรือว่าจงกงจักรนะคือปืนขาว ปืนขาวลักษณะพิเศษของมันก็คือเวลาเราขว้างไปแล้วอ่ะ มันจะมีวงจักรวิ่งกลับมาหาเรา แล้วถ้าเกิดกงจักรกลับมาถึงเราเมื่อไหร่ เราจะสามารถขว้างครั้งต่อไปได้ เพราะนั้นคือ ถ้าเราอยู่ใกล้กงจักรมันจะกลับมาไว หรือพูดง่ายๆคือปืนเนี้ยยิ่งอยู่ใกล้มันยิ่งตีเร็ว สมมติปกติตีที่นี่ เห็นปะเร็วขึ้น ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆก็เนี่ยรัวเลยเห็นปะ ปืนนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้ลูดป้อมกันหรือว่าใช้ดวล เป็นปืนโปรดของพี่ช่วงแรกๆที่เล่น เพราะว่า มันเป็นปืนที่เราสามารถดวลได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราดวลกับ ADC หรือ Carry ฝั่งตรงข้าม ถ้าด้วยระยะเท่านี้มันอาจจะยิงกันคนละทีใช่ไหมแลกกัน พี่ก็ใช้วิธีการเดินเข้าไปแลกใกล้ๆ เนี่ยเราตี2ทีฝั่งนู้นตี1ทีอย่างเงี้ยเราได้เปรียบ พี่ก็ใช้วิธีการเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็แลก ส่วน skill Q ของปืนขาวมันก็คือเป็นการตั้งป้อม มันจะตั้งป้อมปืนรองมา ในกรณีเราถือปืนเขียว เราจะได้ mark ของปืนเขียวมา เห็นไหม อีกคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ skill ของปืนรองอะไรก็แล้วแต่เราจะได้กงจักรเพิ่มเข้ามา หรือใช้ ultimate ก็ได้อะสมมติ ulti บึบเราจะได้กงจักรเพิ่มเข้ามา เนี่ยกงจักรหนึ่งอันมันจะเพิ่ม damage เห็นปะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้เราได้9อัน มันก็จะเป็นการรูด damage ถ้าเกิด เจออาเฟตัวไหนที่กงจักรเยอะๆรอบตัวอย่างนี้ก็จริงๆก็ถ้าไม่มีซีซีอ่ะอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ <laughs> แรง แรงบอกได้เลยว่าแรง เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยปะถ้าเกิดใช้ skill เนี้ยมันก็จะได้กงจักรเพิ่มมาเรื่อยๆขว้าง แรง ส่วน ultimate ของ skill มันก็อย่าง มันก็คือมันจะเป็นการ เหมือนเป็น skill Q เวอร์ชันอัปเกรดนั่นแหละ ก็คือมันจะได้ damage หลักของ skill ครั้งแรกเนี่ย137 damage ครั้งแรกที่โดนบวกกับ option ของปืนที่เราถือ ในกรณีนี้ที่เราถือปืนน้ำเงินใช่ไหมเรากด ulti มันจะได้กระจายรอบตัวใช่ปะมันจะสร้าง damage 2ครั้ง เพราะฉะนั้นปืนน้ำเงินถ้าเกิดเรากด ultimate กับศัตรูที่ยืนเป็นหมู่ มันจะได้ damage ที่แรงกว่า เห็นปะมันจะได้ damage ระเบิดจากตัวข้างๆ ถ้าเกิดอยู่คนเดียวก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันจะ เนี่ยก็ได้เฉยๆ เห็นปะ อย่างปืนแดงเราก็จะได้เลือด ยิ่งศัตรูเยอะเราก็จะได้เลือดเด้งขึ้นมาเยอะ ในกรณีปืนม่วงก็คือ จะติด slow แล้วเราสามารถกดดึงหมู่ได้ อันนี้เราก็ใช้สำหรับเปิด fight หรือว่าต้องการแบบ ช่วย sup เพื่อนในกรณีที่เกิดเราเข้าไม่ถึงอะ หรือว่าเลือดเรา low อะไรเงี้ยเราใช้ ulti ม่วง นะเปิด นะแล้วก็ดึงแล้วให้เพื่อนเข้าที่เหลือพอแล้วเรากลับเอาแค่ assist พอ เพราะบางทีอาเฟมันไม่ได้จำเป็นว่า มันจะต้องเข้าไปแลกหรืออะไร มันใช้ skill จากระยะไกลได้ เนี่ย เราก็ล็อกเอา ส่วน skill snipe ก็คือใช้อย่างที่เห็นปุ๊บมันก็จะติด mark ทีนี้เราก็จะเลือกตัวที่ต้องการทำ damage นะ อย่าง skill snipe บางทีอ่ะเราจะเอาตัวนี้ใช่ไหมไอตัวแท้งยืนค้ำหน้าเรา skill ไม่ได้ มันหามุมยิงไม่ได้ เราก็ใช้ ulti สาดเข้าไปบึบมันก็จะโดนหมดแล้วเราก็กดยิง เนี่ยเก็บได้ ในกรณีถ้าเกิดแบบเขาออมังกรออบารอนอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ ulti เก็บเอาได้ง่ายๆเนี่ยเก็บ โดยหลักการก็คือ ผมจะเคลียร์ปืนเป็นคู่3กับคู่2โดยปืนแดงขาวเขียวเนี่ยจะใช้เป็นกลุ่มเดียวกัน ส่วนปืนม่วงกับปืนน้ำเงินก็จะใช้เป็นคู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยผมก็จะเล่นปืนเนี้ย ปืนนี้ลักษณะก็คือเราก็จะใช้เก็บ creep หรือว่าใช้เป็นแบบเดิน teamfight เอา เคลียร์ creep เคลียร์ skill หมู่เวลาที่เกิดบวกเนี่ยเราก็จะวิ่งตี แล้วก็เนี่ยสาด ล็อกให้เพื่อนแล้วก็บวกเนี่ยผมก็ใช้คู่ เนี่ยปืนนี้ลักษณะก็จะใช้ประมาณนี้ skill หมู่ ปาด ล็อก ได้1 combo นี้ชุดนี้ก็ได้แล้วนะ ชุดนี้อย่างน้อยได้ประมาณตัว2ตัวละแต่เขายืนกระจุกอย่างเงี้ย เราก็ใช้ combo ปาด ล็อกเนี่ยได้ละ1อย่างน้อยได้ตัวหนึ่งอ่ะเราก็ยิงต่อ ในกรณีถ้าเกิดแบบไล่กันก็ยิง แล้วมีเพื่อนช่วยไคเข้าไป combo เสร็จก็ล็อกให้ แค่นั้น อันนี้คู่ปืน2ส่วนปืน3เนี่ยมันจะเข้ามาเป็นปืนแดงขาวเขียว โดยผมจะใช้ไล่เป็นแดงขาวเขียวแดงขาวเขียวตลอด โดยส่วนใหญ่แล้ว ทำไมถึงใช้แดงขาวเขียว เพราะหนึ่งคือปืนแดงกับปืนขาวคู่ปืนนี้จะเป็นคู่ปืนที่เขาเรียกว่ามี mobility ที่ค่อนข้างดีที่สุดของอาเฟ เพราะเราใช้ปืนแดงในการไข จะเข้าจะออกได้เวลาเรา บวกอย่างเงี้ยสมมุติเราจะบวกปุ๊บเราใช้ปืนแดงวิ่งเข้าไปบวก เสร็จปุ๊บเปลี่ยนปืนขาวเพื่อซอยใกล้ๆได้เห็นไหม หรือในกรณีที่ถ้าเกิดมาเป็น teamfight combo เรา combo ด้วยปืนขาว ulti เอาชาคาก็คือเอากงจักรมาเยอะๆก่อนแล้วปืนขาว วิ่งเข้าขายหามุมตี เราจะได้กงจักรมา11อัน ใช่ปะ ปืนนี้จะเป็นปืนที่ทำให้ผมได้ quadra kill เยอะที่สุดไม่ถึง penta สักที เนี่ยเรา ulti เปิดปุ๊บ เราเข้าไป เนี่ยเราก็ตี เนี่ยผมก็จะวิ่งพยายามรีบทำ damage ให้เร็วที่สุดอ่ะ มันจะรูด damage ได้เร็ว ถ้าเสร็จต่อปุ๊บเราสามารถใช้ต่อได้อีกเห็นปะ แล้วมันจะได้เป็นปืน snipe ต่อมา โดย combo คู่ปืนขาวกับเขียวหรือ snipe กับปืนกงจักรก็คือ มันจะเป็น skill นี้ มันจะเป็น combo ตั้งป้อม พอตั้งป้อมปุ๊บเราจะได้ mark skill ของปืนนี้อะไรปะเราจะยิง ซึ่งมันทำ damage ได้ค่อนข้างสูง อย่างสมมติว่าเรา เนี่ยใครจะมาดวลกับเราปุ๊บดวลปืนเนี่ยเราตั้งป้อม กะระยะป้อมดีๆแล้วก็ยิงเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ skill ต่อไปอีกหนึ่งดอก ไม่รอด โดยลักษณะพอผมใช้ปืนขาวหมด ผมก็จะเคลียร์ปืนเขียวก่อน ก่อนที่จะไปเคลียร์ปืนฟ้าหมด อาจจะมีใช้บ้าง combo คู่กัน แล้วแต่ถ้าเกิดเราใช้ แต่แรกๆ ถ้าเกิดเรายังงงๆปืนอยู่ก็แนะนำให้เคลียร์ปืนชุดเขียวให้หมด มันก็จะเป็นคู่สองคู่ม่วงม่วงน้ำเงิน เนี่ยม่วงน้ำเงินเราก็ใช้ปกติ โดยส่วนใหญ่แล้วแต่คือหลักๆแล้วถ้าเกิด Aphelios เรา มันจะโหดก็ต่อเมื่อเราใช้ skill ปืนได้ครบทุกปืนแหละ เวลาบวกแต่ละ fight อะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดปืนขาวกับแดงผมไม่ค่อยตั้งป้อม เพราะว่า หนึ่งคือไอ้ป้อมเนี้ยคนโอกาสคนจะเข้าไปโดน ไม่เยอะ เข้าไปโดนน้อย เต็มที่ fight หนึ่งก็โดนดอกสองดอกอะไรเงี้ย ผมก็เลยจะนี้ชอบที่จะเอาปืนขาวไปใช้กับปืนเขียวมากกว่า เพราะว่าขอแค่โดนแล้วมันได้ mark แล้วเราต่อ combo ปืนเขียวต่อได้ นะ ปืนแดงผมก็จะเคลียร์เล่นไม่ว่าจะบวกยังไงผมก็จะเก็บไว้ก่อน แต่ว่าจะเคลียร์ปืนแดงให้หมดก่อน พอเคลียร์ปืนแดงเสร็จก็จะเคลียร์ปืนขาวต่อ ใช้อันนี้ skill ไป แล้วมันใช้ระยะไกลได้ เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยติด mark เห็นไหม ไป คือเราปืนขาวส่วนใหญ่ขาวกับ snipe ที่ชอบใช้ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่ ใน fight ใกล้ๆไง เราเล่น fight ไกลๆก็ได้ ฉะนั้นเราก็ใช้ปืนเขียวเนี่ยหลักการก็อยู่แค่นี้ก็คือแยกกรุ๊ปปืน3กับ2ทีนี้พอเราเล่นไปสักพักพอเราเริ่มชำนาญแล้วอ่ะเราก็จะเริ่ม combo กับปืนอื่นได้ต่อไปไอ้อย่างอันเนี้ยเราก็สามารถ combo คู่ได้เนี่ยใช้มันใช้ได้ มันใช้ combo ได้ทุกปืนนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะไป adapt ใช้ยังไงมากกว่า แต่ส่วนใหญ่ที่ผมกรุ๊ป3กับ2ไว้ผมแค่รู้สึกว่าไอ้คู่ปืนที่ผมกรุ๊ปเนี่ยอย่าง ไอ้คู่3เนี่ยแดงขาวเขียวเนี่ยมันเป็นปืนที่จับคู่กันแล้วอ่ะ มันโหด มันสามารถรีด dam ได้ค่อนข้างดี สำหรับแนวทางการเล่นเบื้องต้นนะครับผมว่าจริงๆ Aphelios มันเป็นตัวที่ค่อนข้างหลากหลายอ่ะคือสามารถเล่นได้หมดอ่ะจะเล่นสายตีไวสายแรงสายคี มันก็เล่นได้หมดเลย ที่เล่นๆกันบ่อยๆอ่ะมันก็จะมี สายตัวนี้ Storm Laser เนี่ยคู่นี้ก็ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเกมไหนที่มีตัวที่มี Move Speed หรือ Mobility สูงๆอ่ะที่เราโอกาสที่เราจะตีแบบ 4-5 ครั้งเนี่ยน้อยมาก พี่ก็ใช้ของเซตประมาณนี้เน้น Burst Damage เป็นชุดไปก็ตี แล้วเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก หรือในกรณีถ้าเกิดมีตัวล้วงเยอะๆไอ้ตัวนี้เซตนี้ก็ใช้ได้นะ เวลามันอย่างพวกเดนก้ากระโดดเข้ามาอย่างเงี้ยเราตีเสร็จปุ๊บเราคิวถอย มันจะทำให้ฝั่งนู้นนะต่อ combo ได้ยากนิดนึง ถ้าเกิดเกมไหนที่มีแท้ง เยอะๆแท้งสัก2ตัวขึ้นไป มีควายมี top ที่เป็นแท้งอย่างเงี้ย พี่ก็จะเน้นเป็นเพิ่มความเร็วโจมตี เพื่ออย่างไรมันไม่สามารถตีได้ 2-3 ทีตายอยู่แล้วอ่ะ ก็จะใช้ ก็จะเปลี่ยนจากนี้อาจจะเป็นนี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็น อย่างนี้ก็ได้ ใช้ Collector มาช่วยเก็บให้มันแบบตายเร็วขึ้น เพราะส่วนใหญ่พวกแท้งอ่ะ มันจะต้องเหลือเลือดแบบนิดนึงที่มันไม่ตายสักทีเอา Collector มาช่วย มันก็จะเน้นรีด dam เนี่ย รีด dam เร็วๆ แบบนี้ก็ได้ เจาะเกราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดแบบทั้งเกมไม่มีแท้งเลยหรือมีแท้งตัวเดียวอ่ะก็จะเล่นเป็นสายเจาะเกราะเอา สายเจาะเกราะก็จะใช้ด้วย patch เนี้ยมันแล้วแต่ meta เราก็อาจจะต้องลองดู meta ของแต่ละ patch เอาว่าตอนนี้ meta อะไรมันมา เนี่ยก็จะใช้เป็น เซตโยมุ Collector แล้วก็อันนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่ key item ของอาเฟก็คือจะมีอยู่แค่3ชิ้น ถ้าเกิด3ชิ้นก็คือ ไม่ว่าต้นเกมเราจะยัดยังไงอ่ะ พอ3ชิ้นคือเราลืมตาปักเลยล่ะ ข้อดีของอาเฟมันอยู่ตรงนี้ คือขอ3ชิ้นอ่ะ เนี่ยเซตนี้ก็ทำได้ คือจริงๆสายนี้มันก็จะดีตรงที่ว่าของมันง่ายหน่อย ไอตัวโยมุมันถูก มันจะขึ้นของไว มันก็เล่นง่ายดี ถ้าเกิดเราจะเล่นสายโยมุนะ คือสุดท้ายถ้าเกิดของได้แล้วอาเฟ3ชิ้นอะโหดหมดอะ ถ้าของที่พี่ชอบออกเลยก็จะเป็น IE รู้สึกว่า IE มันแรง โอ้ยลืมรองเท้า อันนี้เป็นตัวแท้งเห็นไหม เลือด 3,000 ก่อ 200 เอาไว้รูดแท้ง เนี่ยถือว่าปุ๊บหน้าที่แท้งเป็นของเราละเนี่ย ปล่อยปะแท้งก็แท้งเหอะเนี่ย พอ3ชิ้นอะแท้งก็แท้ง เนี่ยไงก็ตายเนี่ย แรง แต่ถ้าเกิดให้มันที่สุดแต่ชอบเฮอริเคนมากกว่า ชอบเฮอริเคนมากกว่านั้นชิ้นสุดท้ายอาจจะเป็นห้อยดูดเลือดไว้ เอาจริงอ่ะเนี่ย combo ปืน เนี่ยแล้วก็มาคู่ปืนนี้ต่อ เห็นปะเห็นปะ เนี่ย ต่อยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยปืนเนี่ย combo ปืนขาวขาวเขียวเนี่ยโอ้โหรักสุดละยืนยิงอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเห็นปะ หลักๆการเล่น Aphelios มันก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่มี combo skill combo คู่ปืนอะไรที่มันแบบ ใหม่ๆหรือว่าที่มันโหดๆก็สามารถแชร์หรือคอมเมนต์บอกกันได้ พี่ก็เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานเหมือนกัน ก็ยังสามารถเก่งได้อีก บ๊ายบาย
หิวแล้ว โอ้ย ไปเลยโดนปลายมีดอีก
เตะมาได้ไหมครับ
อ๋อผมไม่มี skill Q ดิ
นี่ไงอาเฟอะ
เทพอ่ะ
บืด มึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมโดนก่อน
ได้แล้วนะ
ระวังตายหมดนะอย่าให้เฮ้ยตะเกตสวยโคตร
ไหว
เฮ้ย
นะป้อมเดี๋ยวถ้าเกิดกวนตีปุ๊บเอาได้เลยนะ
มาร์คตีป้อมแล้วเดี๋ยวพี่ไปกลาง
เรียบร้อยสวย มึงตายแพน มึงตาย
สู้เฉินไม่ได้ว่ะ
เออสตันเออ
ตายทันที
เออแค่นั้นแหละ มันใส่ผมหมดทุก
อ๋อ
รอบเด็กก็จริงแล้วก็บอก
คนสู้เชนอยู่นี้คนสู้เชนอยู่นี่
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่เข้าเลยว่าเออเข้า
นี่ไม่เข้าไหนแล้ว
ยังไงต่อ
เออเข้าเข้า
คนสู้เชนอยู่นี่
ยังไง
เข้าแล้วเนี่ย
ยังไง
เออ
จะยังไงเร็ว
เลงว่ะ
นิกเออ
ทำเล่นจะฆ่ายาก อากาลิก็นั้นหนีอะ
เนี่ย
นี่ไง ไปไหนแล้ว
กูหาย กูโดน
เดินไปข้างหลังไม่ทัน
โอ้โห อะไร
สวยตะเก็ต
ดาว
เออ
สวย
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนไปก่อน
สวย
สวยสวยหมดจบได้ได้เยี่ยม
โอ้ย
เอ
ปึ๊บ
อ
เรียบร้อยเพนตาเพนตาต่อหน้าต่อตา
คือใครอ่ะ
เกมต่อไป
ใครไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้แล้วทำไมเราเทพยังไง
โอ้ยแฟน จบละ
เรียบร้อย
แย่แล้ว
ซีด ผมเล่นมังกรผมยังซีดเลยไก่ใช่ไหม
อะไรต่อจะตีอยู่เออ
สวย
โอเค
กลับก็เอี้ยกูอะ เกมว่าตะกิ้วอะแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เพนตา เพนตา
รับเออ
ฆ่ามัน
ตามกูมาเหรอตามกูโอ้โดนใบอะไรวะทีโม่อยู่เนี่ย เออ ไว้หลัง เออไว้ระวังไว้ระวังไว้ระวังไว้เออ
เอาเชียไว้
สวย
ระวังเฮดด้วยระวังเฮดด้วยกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
มาได้ มันจะตายไปแล้วนะ
จะโดนแปะไหม
ข้างหลังไหมไปช่วยเกฟก่อนไหม
ช่วยเก็บช่วยผมไปช่วยไปเก็บ
หมายถึงช่วยฆ่าเกฟอ่ะ
เฮีย
นะ
ตีไป
สวย
เท่าไหร่เท่าไหร่กัน จริงๆนะ
เออเฮียกูไม่ถึงตัวกูยังไม่ถึงตัวเลยเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้โอ้โหแต่เนี้ย
เออช่างแม่ง
ตายตาย
ตายตาย
สามารถจะเลยเล่น
ไป เลยลุงแจ็คคนเดียวนะ ดูลำบากว่ะเอาเฮียเนี่ย
เออ
มาเอามัน
มีสูตร
ยิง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 เออ
เออ ตะกะแตนว่า
โอ้โหไม่ตายอ่ะ เฮ้ย จับหลัง
ยังไงเราเอาเปล่า
เฮ้ยตะเกียบสู้ได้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 
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เออเออเออโอ้โห
เอาเปล่า โด
แต่ต่อ
ธรรมดาที่ไหน
บวกบวกคนเดียวบวกบวกคนเดียว
เอาดิ
ไปแล้ว เอ้ยสวยสวยตีมันตีมันตีมันเออสวยอ๋อต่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 อ
เออ
เออเออเออจึ้งจึ้งจึ้งนี่แหละเอาเปที่แท้จริง
วันละตอนวันละตอนละ
อ้าว ตันอ่ะ
กูโดนอีกแล้ว เพลินเลย
โอ
ยิงยิง้
ใจเย็นนะ
โอ้โหเหี้ยตีตี
เฮ้ยตะเกียบเก็บเพนต้าเปล่า
เอ อเอาวะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยเพนต้า
เอาวะ
You are unforgettable. You're perfect in so many ways. I've been waiting for so long. Can't stand it when I'm on my own. I always miss you when you're gone. I miss you when you're gone. I call you on the phone. I always miss you when you're gone. I miss you when you're gone. When are you coming home? I always miss you when you're gone. I miss you when you're gone. When are you coming home?